ครับ คลิปนี้เราก็จะมาต่อเนื่องจากที่เราได้ฉีดยาเคมีชีวภาพ ที่ได้ฉีดไปเมื่อสามวันที่แล้ว ยอดหญ้าก็เหลืองอยู่ ถือว่า ใช้ได้ระดับหนึ่ง เหลือง หญ้าเป็นบางตัวชนิด บางชนิดบางตัว ที่เขาได้แห้งเหี่ยวตายไป หลังจากฉีดไปสามวัน มียอดหญ้าแดงๆอยู่ ถือว่าเป็นบางตัว พอดีวันที่ฉีดฉีดไปได้วันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก อาจจะล้างยา ทำให้หญ้าไม่ตาย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะผมว่า แต่ว่าต้องฉีดซ้ำ เพราะ เพราะหลังจากฉีดไปแล้ววันหนึ่งเนี่ย ฝนก็ตกลงมา อาจจะชะล้างยาตัวยาออกไป ตัวยาที่ได้ผสม นี่ก็ปลูกตะไคร้ไว้ ตามร่องสวน เนี่ยที่เขาแดงๆเนี่ยคือหญ้าที่เขาสลบหรือเขาตายไปแน่เลย เนี่ยถือว่าก็ให้ผล ได้ระดับหนึ่ง ต้องฉีดหน้าแล้งน่าจะดี นี่ฝนตั้งเขามาอีกแล้ว มืดครึ้มมาอีกแล้ว ครึ้ม เนี่ย ไม่อยากใช้เคมี ปลาในร่องสวนเยอะอยู่ เนี่ยเขาแดงหญ้าหญ้าเขาแดงอยู่ ใบใบเขาแดงเหมือนกับเขา โดนโดนยาเข้าไป คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันรับฟัง เดี๋ยวจะ เอามาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ